สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำซอฟต์แวร์ที่สามารถใช้งานทดแทน AutoCAD ได้นะครับ ซึ่งมีชื่อว่า CADian Professional สองพันสิบเจ็ด ครับ จากหน้าจอที่ทุกท่านเห็นนะครับ จะเห็นว่า CADian สองพันสิบเจ็ด จะมีในส่วนของ Ribbon Menu นะครับ ที่ใกล้เคียงกับ AutoCAD เวอร์ชันปัจจุบันเป็นอย่างมากนะครับ มีในส่วนของงาน Edit นะครับ งาน Drawing Drawing ทรี ดี งาน Insert นะครับ การ View Output หรือ Tool ต่างๆ นะครับ อีกทั้ง CADian เวอร์ชันสองพันสิบเจ็ด นะครับ ยังสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของ Toolbar ด้านข้างแบบนี้ได้ด้วยนะครับ สำหรับ AutoCAD ถ้าหากว่าต้องการจะเพิ่ม Toolbar ด้านข้างแบบนี้นะครับ จำเป็นจะต้องเปลี่ยน User Interface ให้เป็นแบบ Classic Version นะครับ ก็จะทำให้ไม่สามารถใช้งาน Ribbon ด้านบนแบบนี้ได้ แต่ว่าหน้าจอก็จะกลับไปเป็นเหมือน AutoCAD เวอร์ชันเก่าๆ ประมาณ สองพันเจ็ด หรือ สองพันแปด นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ใช้ Toolbar แบบนี้อย่างเดียวนะครับ การทำงานร่วมกับ AutoCAD นะครับ CADian สามารถที่จะเปิดไฟล์งาน ดี ดับเบิลยู จี ดี เอ็กซ์ เอฟ ดี ดับเบิลยู เอส ดี ดับเบิลยู เอฟ ดี ดับเบิลยู ที ซึ่งเป็นไฟล์งานพื้นฐานของ AutoCAD ได้โดยตรงเลยนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างงานนี้นะครับ เป็นไฟล์งานที่ถูกเขียนด้วย AutoCAD นะครับ แล้วก็ถูกเซฟเป็นไฟล์ ดี ดับเบิลยู จี ตัวนี้นะครับ ผมจะทำการทดสอบในการเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ สามารถเปิดได้ แล้วก็สามารถที่จะรีเช็คได้ด้วยนะครับ ว่าไฟล์งานตัวนี้นะครับ ถูกเขียนด้วยซอฟต์แวร์ AutoCAD นะครับ ในเวอร์ชัน สองพันเจ็ด นั่นเองนะครับ อีกทั้ง CADian นะครับ สามารถที่จะเซฟไฟล์งานของ AutoCAD ตั้งแต่ Release สองจุดห้า นะครับ ไปจนถึง AutoCAD เวอร์ชัน สองพันสิบสาม เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยทำให้ทุกท่านที่ใช้งาน CADian นะครับ หมดกังวลได้ในเรื่องของการทำงานร่วมกับ AutoCAD นะครับ การเขียนแบบด้วย CADian นะครับ ก็จะเขียนแบบได้เหมือน AutoCAD เลยนะฮะ เช่นพวกคำสั่ง line นะครับ คำสั่ง Circle นะครับ หรือ Rectangle แล้วก็คำสั่งอื่นๆ ที่เป็นคำสั่งมาตรฐานทั่วไปนะครับ ของ AutoCAD ของ CADian ก็มีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกใช้ได้เหมือน AutoCAD ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือกด้วย Ribbon หรือว่าเลือกด้วย Toolbar ก็ตามนะครับ อีกทั้งนะครับ ของ CADian เองเนี่ย ก็ยังสามารถใช้ Command Line แบบของ AutoCAD ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เช่นคำสั่ง line นะครับ เมื่อผมพิมพ์คำสั่ง line ลงไปปุ๊บ ก็จะมีเป็นเหมือนประมาณว่าเป็น command line menu นะครับ ให้เราเลือกใช้นะฮะ อย่างเช่นกรณีที่แบบเป็นคำสั่งยาวๆนะครับ เราอาจจะจำ short key ไม่ได้หรือว่าเอ่ออาจจะสะกดไม่ถูกนะครับ แต่ว่าอาจจะจำสองสามตัวแรกได้ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลือกจากเมนูตัวนี้ได้นะครับ ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับผู้ที่ใช้งาน แคด นะครับ อย่างเช่นกรณีนี้นะครับ ที่ผมใช้คำสั่ง line นะครับ ผมพิมพ์ line แล้วผมก็เลือก line ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้คำสั่ง line มาใช้แล้วนะฮะ หรือคำสั่งย่อนะครับ เช่นผมต้องการใช้คำสั่ง rectangular นะครับ ผมก็พิมพ์คำสั่งย่อ rec นะครับ เป็นคำสั่งย่อแล้วก็ enter ผมก็ได้ rectangular มาใช้แล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ย ก็หมดกังวลได้นะครับสำหรับผู้ที่เคยใช้ AutoCAD มาก่อนนะครับ แล้วต้องการมาใช้ CADian ก็ไม่ต้องปรับพฤติกรรมอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าคุณใช้ AutoCAD อย่างไรนะครับ ก็สามารถใช้งาน CADian ได้แบบนั้นเช่นเดียวกันนะครับ หรือแม้แต่คำสั่ง snap นะครับ ก็เป็นคำสั่ง snap เดียวกันกับ AutoCAD ด้วยเช่นกันนะครับ ก็มี snap ให้เลือกมากมายนะครับ แต่ว่าของ CADian ในเวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด นะครับ มีข้อดีในเรื่องของ snap ก็คือ เราสามารถเลือกใช้ snap ได้ในส่วนของคำสั่ง draw ตัวนี้นะครับ ก็จะมี snap ให้เลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ จะทำให้ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่อาจจะยังจำพวกคีย์ลัดของ snap ได้ไม่หมดนะครับ รวมถึงเมื่อเราใช้ ribbon ที่มี snap ตัวนี้นะครับ รวมถึงใช้คู่กับ toolbar ตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้อำนวยความสะดวกในการเขียนแบบได้มากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างเช่นเมื่อผมเขียนลายตัวนี้นะครับ แล้วผมต้องการที่จะ snap ตรงกลางตัวนี้นะครับ ของเดิมเนี่ยถ้าไม่มีตัวนี้ช่วยนะครับ เราก็อาจจะต้องใช้ short key แต่ถ้าจำ short key ไม่ได้ เราต้องมาคลิกขวาด้านล่างตรงนี้ เราเลือก setting นะครับ เราค่อยมาเลือก snap นั่นเองนะฮะ อ่า อย่างตรงนี้ผมต้องการเป็น mid point นะครับ ผมก็ต้องมาติ๊ก mid point ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แล้วเมื่อผมจะเขียน mid point ตัวนี้มันถึงจะ snap ให้เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เสียเวลาในการที่จะต้องมาเปิดปิด setting ตัวนี้บ่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราใช้ ribbon ตัวนี้นะครับ ที่เป็น snap ด้านบนเนี่ย เราสามารถที่จะเปิดปิดได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปนั่งคลิกขวา setting นะครับ อย่างตรงนี้ผมปิด min point นะครับ ปิด min point ไปแล้วนะครับ snap min point ก็จะไม่ทำงานเห็นไหมครับ แล้วเมื่อที่ผมต้องการจะเขียน min point เส้นนี้ เส้นเส้นแนวตั้งแบบนี้นะครับ ผมก็แค่เอาเมาส์ลากไปคลิก ผมก็ได้ min point มาใช้งานแล้วครับ เห็นไหมครับ สำหรับคนที่ ยังไม่ถนัดนะครับ ในการใช้พวก short key ของ Snap Ribbon ตัวนี้นะครับ เป็นส่วนที่ช่วยคุณได้มากเลยทีเดียวนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับ CADian Professional เวอร์ชัน สองพันสิบเจ็ด นี้นะครับ ก็คือ การเขียนแบบ สาม มิติ ได้ใกล้เคียงกับ AutoCAD ทรี ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า AutoCAD ทรี ดี ถ้าไม่ได้เป็นระบบเช่านะครับ ก็จะมีค่า license อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับ เท่ากับเกือบ สิบ เท่าเลยเมื่อเทียบกับ ราคาของซอฟต์แวร์ CADian นะครับ อีกทั้งการปรับเปลี่ยนมุมมองของ CADian นะครับ ก็ใช้คำสั่งเดียวกับ AutoCAD ด้วย ก็คือคำสั่ง Viewpoint นั่นเองนะครับ ผมใช้คำสั่ง Command Line คำสั่งย่อ วี พี นะครับ แล้ว Enter ก็จะเห็นว่า CADian สามารถที่จะปรับมุมมองนะครับ ด้วยเครื่องมือแบบเดียวกับ AutoCAD ได้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนมุมมองแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัว Preview ทางขวาให้ดูด้วยนะครับ ว่าเมื่อเราปรับไปแล้วนะครับ มุมมองที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่า ซึ่ง เราจะเห็นแล้วว่ากว่าเราจะได้มุมมองที่เราต้องการนะครับ ก็อาจจะ หนึ่งต้องมีความรู้เรื่องของมุมองศาด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่คล่องการปรับเปลี่ยนมุมมองก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เมื่อต้อง หมุนแกนแบบนี้ แต่ว่าของ CADian นะครับ จะมีคำสั่งพิเศษให้นะครับ ก็คือตัว Viewpoint Present ปุ่มตรงนี้นะครับ ซึ่งผมเข้าใจว่า AutoCAD ปัจจุบันน่าจะไม่มีนะครับ เมื่อกด ปุ่ม Present ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะปรับมุมมอง Isometric ที่เป็นมาตรฐานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาวุ่นวายกับการหมุนแกนเองแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะอำนวยความสะดวกในการปรับเปลี่ยน มุมมองต่างๆนะครับ ได้อย่างรวดเร็ว หรือปุ่ม Adjust ตัวนี้นะครับ ก็ยังช่วยที่จะ หมุน แกนแบบนี้ดูได้อีกด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่าการปรับเปลี่ยนมุมมองสามมิติของ CADian เนี่ยก็จะสะดวกรวดเร็วนะครับ การเขียนแบบสามมิติของ CADian นะครับ ก็ยังเหมือนกับ AutoCAD อีกด้วยนะครับ เช่น ถ้าผมต้องการเขียนรูปทรงกระบอกนะครับ ผมก็แค่ใช้คำสั่ง Cycle แล้วก็ กำหนด Radius นะครับ ของรูปทรงกระบอกที่ต้องการนะครับ เมื่อกำหนดเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับ ซึ่ง command line ของ extrude ก็คือ ext นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็เลือกวัตถุ แล้วก็ enter นะครับ กำหนดความสูงนะครับ เช่นผมต้องการกำหนดไว้ที่ ยี่สิบห้า หน่วย ผมก็พิมพ์ ยี่สิบห้า แล้วก็ enter ครับ ผมก็จะได้รูปทรงกระบอกนะครับ ขึ้นมาแล้ว หนึ่ง ชิ้น หรือยังสามารถที่จะใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ ตัว draw ทรี ดี ตัวนี้ในการวาดรูป สาม มิติขึ้นมาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงกระบอกนะครับ หรือว่าจะเป็น sphere นะครับ ทรงกลมแบบนี้นะครับ เช่นผมเขียน sphere นะครับ ผมก็กำหนดพื้นที่ แล้วก็กำหนดค่ารัศมีให้มันนะครับ แล้วก็คลิก ก็จะเห็นว่าผมก็จะได้รูป sphere มาแล้วหนึ่งรูปเห็นไหมครับ รวมถึงยังมีคำสั่งเกี่ยวกับ Union Subtract หรือ Intersect ต่างๆนะครับ ที่เป็นคำสั่งเกี่ยวกับ AutoCAD อีกด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของ CADian สามารถที่จะ render นะครับ ให้เราเห็นชิ้นงาน สาม มิติได้อีกด้วยนะครับ อ่าแล้วก็การปรับเปลี่ยนมุมมองอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้เมาส์ในการหมุนดูแบบ Free View นะครับสำหรับ AutoCAD นะครับ ก็จะมีตรงมุมขวาด้านบนนะครับ ที่สามารถที่จะใช้เมาส์คลิกหมุนดูได้นะครับ แต่ของ CADian นะครับถึงเราจะไม่มีรูปมุมขวาตัวนี้นะครับ แต่เราก็จะมีคีย์ลัดช่วยนะครับ ก็คือการกดปุ่ม Shift นะครับค้างเอาไว้ แล้วก็ใช้ปุ่มเมาส์กลางนะครับ ที่เป็นตัว scroll bar นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลง แต่ว่าเราจะใช้วิธีการคลิกแทนนะครับ ก็คืออ่ากดปุ่ม Shift ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม scroll bar นะครับ แล้วก็ทำการหมุนดูได้เลยนะครับ ก็ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ โดยการที่ไม่จำเป็นต้องมาใช้คำสั่ง viewpoint นะครับ แล้วก็ปรับองศาเอง หรือจะใช้ adjust นะครับนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แต่ถ้าเราใช้คีย์ลัดเลยนะครับ ก็หมุนดูได้เลยอิสระนะครับ อยากดูมุมตรงไหนนะครับ ก็ดูได้แบบนี้เลยครับ นอกจากเครื่องมือพื้นฐานนะครับที่ Ribbon Menu แล้วก็ Toolbar ที่ CADian มีให้ตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ เรายังสามารถที่จะเรียกใช้ Toolbar ต่างๆ เพิ่มเติมได้ โดยการที่เราเอาเมาส์ไปคลิกขวานะครับ ตรงบริเวณ ว่างๆของ Ribbon Menu นะครับ แล้วก็ นำเมาส์ไปชี้ที่ CADian นะครับ ก็จะเห็นว่า จะมีเครื่องมือต่างๆนะครับ ที่เป็น toolbar เนี่ยให้เราได้เลือกใช้ งานนะครับ เช่นผมใช้ View นะครับ เมื่อเลือกแล้วจะมีคำสั่ง View ขึ้นมาเห็นไหมครับ ที่เป็น toolbar เรายังสามารถที่จะ เคลื่อนย้าย toolbar ของเรานะครับ ไปวางไว้ยังตำแหน่งที่เราสะดวกที่จะเรียกใช้งานมันอีกด้วยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกในการเขียนแบบด้วยนะครับ เช่นเมื่อผมเขียนแบบตัวนี้อยู่เสร็จปุ๊บผมอยากจะเปลี่ยนมุมมอง ผมก็กดปรับเปลี่ยนมุมมองได้เลยเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ หรือถ้าใครที่แบบ ถนัดการใช้ toolbar อย่างเดียว นะครับ ไม่ถนัดใช้ ribbon ก็ยังสามารถที่จะซ่อน ribbon menu ตัวนี้ได้นะครับ ก็คือ ให้เราคลิกขวาที่บริเวณพื้นที่ว่างของ ribbon นะครับ แล้วก็เลือก Minimize the Ribbon ซอฟต์แวร์ CADian ก็จะปรับเปลี่ยนหน้าตานะครับ ให้กลับไปเป็นเหมือน AutoCAD เวอร์ชัน สองพันเจ็ด นะครับ นอกจากการทำงานที่ใกล้เคียงกับ AutoCAD ในราคา แสนห้าหมื่น แล้วนะครับ CADian ยังมีคำสั่งพิเศษอีกหนึ่งคำสั่งนะครับ ที่เป็นคำสั่งสำคัญ ที่ทำให้ CADian นะครับ เป็นที่แพร่หลาย แล้วก็ได้รับความนิยมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลกนะครับ นั่นก็คือคำสั่ง xtable นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นคำสั่งในการที่จะ import ตาราง Excel นะครับ เข้ามาสู่ไฟล์ แคด ของเรานะครับ โดยความจำเป็นของการทำตารางด้วย Excel คือ หนึ่ง มันสะดวกนะครับ ในการที่เราจะแบ่งแยกตาราง การตีตาราง การ ใส่พวกเกี่ยวกับ สูตรคำนวณต่างๆนะครับ เข้าไปนะครับ แล้วเราก็ import เข้ามาสู่แบบ แคด ของเรา โดยระบบเดิมนะครับ ก็คือ เราจะครอบ ตรง area ที่ต้องการใช่ไหมครับ แล้วเราก็คลิกขวา copy แล้วก็กลับมาที่แบบ แคด ของเรานะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง paste เราก็จะได้ตารางแบบนี้นะครับ จะเห็นว่าระบบเดิมเนี่ย background นะครับ ก็จะติดมาด้วยนะครับ สี background นะครับ เวลาที่เรา port ออกมาเนี่ย สี background ก็จะติดออกมา โดยที่มันไม่จำเป็นนะครับ แล้วยิ่งถ้าหากว่าเราใช้เครื่อง port แบบหัวเข็ม ก็จะทำให้หัวเข็มตัวเนี้ยทำงานหนักเกินความจำเป็น แล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการหักง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สึกหรอได้ง่ายขึ้นอีกด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นคำสั่ง xtable ของ CADian นะครับ เราสามารถที่จะ import ตารางตัวนี้นะครับ โดยที่ไม่ติด background แล้วก็คำสั่งพวกตารางพวกนี้นะครับ ก็ยังเป็นคำสั่ง line แล้วก็เป็นตัวอักษรพวกนี้เป็นคำสั่ง text อีกด้วยนะครับ การทำงานก็คือให้เราครอบนะครับ ตรง area ที่ต้องการ คลิกขวาแล้วก็ copy ครับ หลังจากนั้นก็กลับมาที่ CADian ครับ แล้วก็ให้เราใช้คำสั่งตัวนี้นะครับ เป็นคำสั่ง Excel import นะครับ หรือจะใช้ command line ก็ได้นะครับ command line ก็คือเป็นคำสั่ง x table นะครับ ตัวนี้ enter ครับ หลังจากนั้นมันจะถามว่าต้องการที่จะ import หรือ export นะครับ ก็ให้เราเลือก import ตัว i แล้ว enter ครับ หลังจากนั้นก็ทำการจัดการเรื่องของ layer นะครับ อาจจะเตรียม layer อื่นๆเอาไว้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เตรียมมี layer เดียว การกำหนดสี color นะครับ กับสไตล์ต่างๆนะครับ ซึ่งผมใช้อันนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เมื่ออได้หน้าต่างนี้มาแล้วนะครับ ก็กด Rect Draw นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกำหนด area นะครับ ที่เราต้องการจะเขียนตารางลงไปนะครับ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่ได้นะครับ ตัวเส้นต่างๆนะครับ ก็เป็นคำสั่งลาย เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับ แบบนี้ รวมถึงตัวอักษรนะครับ ก็ยังเป็นคำสั่ง text อีกด้วยนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมได้ครับ ข้อดีก็คือจะเห็นว่า หนึ่ง background ไม่ติดมาเห็นไหมครับ เวลา port เนี่ยก็ได้สีตามที่เรากำหนดเลยนะครับ บางคนถามว่า เอ๊ะ AutoCAD ก็มีระบบ Excel นะครับ สามารถเขียน Excel ได้เลยนะครับ หรือ Import มาแล้วเป็นแบบตาราง Excel เลยนะครับ ข้อเสียของระบบนั้นนะครับ ก็คือการปรับเปลี่ยนเส้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย เนื่องจากมันไม่ใช่คำสั่งลายครับ เวลาเราอยากจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเพิ่มเติมครับ เช่นเราเอ่ออยากจะเปลี่ยนสีเส้นลายตัวนี้นะครับ กับสีเส้นลายข้างบนเนี่ยต่างกัน ถ้าหากว่าเป็นระบบ AutoCAD นะครับ เมื่อเราปรับสีใดสีหนึ่งนะครับ สีเส้นตารางทุกเส้นเนี่ยจะถูกกำหนดเป็นสีสีเดียวกันหมดเลย แต่ว่าสำหรับ CADian นะครับ เราสามารถที่จะแยกสีเส้นตรงนี้นะครับ เป็นสีต่างๆได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือแบบนี้นะครับ หรือคำสั่ง text อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นระบบ Excel ใน AutoCAD นะครับ เมื่อเราปรับสีนะครับ ก็จะทำให้ตัวอักษรทุกตัวอักษรนะครับ เป็นสีเดียวกันหมดเลย แต่ในระบบของ CADian นะครับ เราสามารถที่จะปรับสีนะครับ โดยที่ไม่กระเทือนตัวอักษรตัวอื่นได้นะครับ แบบนี้ครับ เวลาพอร์ตออกมาเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวหนังสือตัวนี้นะครับ แต่ละตัวเนี่ยสีจะต่างกันนะครับทำให้สะดวกต่อการที่จะเห็นปุ๊บว่าแบบแปลนของเราเนี่ย เราอยากให้ตัวไหนเด่นตัวไหนชัดนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราผมกำหนดเป็นวัสดุนะครับจำนวนราคาชิ้น ราคารวมนะครับ แต่เมื่อสิ่งที่ผมอยากจะโฟกัสให้ลูกค้าเห็นนะครับ ก็คือราคารวมด้านล่างตัวนี้ครับ ผมสามารถเลือกที่ปรับสี ให้มันเป็นสีที่เด่นที่สุดได้นะครับ เช่นสีแดงนะครับ เมื่อลูกค้าเห็นแบบของเราปุ๊บ เขาก็จะโฟกัสไปที่ เออสีแดงราคาเท่านี้ โอเคไหม แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยในการปิดการขายแบบตัวนี้นะครับ กับลูกค้าได้อย่างง่ายดายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับทำไมต้องใช้ CADian สองพันสิบเจ็ด จากวิดีโอที่เราเห็นนะครับ ก็จะเห็นแล้วว่าการใช้งานของ CADian นะครับ ก็ใกล้เคียงกับ AutoCAD มากๆเลยนะครับ อีกทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับ AutoCAD ได้ สามารถเปิดไฟล์งานของ AutoCAD ได้ และไฟล์ที่ถูกสร้างใน CADian นะครับ ก็สามารถไปเปิดใน AutoCAD ได้ด้วยเช่นกันนะครับ รองรับงาน ทู ดี และ ทรี ดี ในราคาแค่หลักหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับ ไม่มีค่าต่ออายุรายปีนะครับ ไม่ต้องเช่ารายปีด้วยเช่นกันนะครับ จ่ายเพียงครั้งเดียว ซึ่งถ้าเป็น AutoCAD นะครับ ถ้าเป็นแบบเช่ารายปีเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อปีครับ แต่ถ้าเป็นแบบ Single License ที่ไม่ได้เป็นแบบเช่านะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ แล้วอาจจะมีค่า maintenance อีกประมาณ สองหมื่น บาทด้วยนะครับ อีกทั้งของเราเนี่ยยังมีบริการนะครับ service โดยการ call นะครับ หรือเป็น online service ให้ฟรีด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมแล้วนะครับกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลกนะครับ แล้วก็ได้รับการยืนยันคุณภาพนะครับ ด้วยบริษัทชั้นนำระดับโลกอีกหลายบริษัทด้วยเช่นกันนะครับ ท่านสามารถที่จะ Download ตัวทดลองใช้งาน สามสิบ วันนะครับ ได้ที่เว็บที่ปรากฏที่หน้าจอนะครับ หรือสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขที่อยู่ที่หน้าจอด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งลิงก์ตัวนี้และเบอร์ติดต่อนะครับ ผมจะไปแปะไว้ในส่วนของคำอธิบายของตัววิดีโอด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ